สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับช่อง Mamacooking4524 กันเหมือนเดิมเป็นประจำในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำยำปลาทูน่าฟูกรอบๆไว้ทานกันค่ะ เพื่อนๆที่ไม่มีปลาดุกก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ทูน่ากระป๋องแทนค่ะ ทำออกมาแล้วก็อร่อยฟูกรอบเหมือนกันนะคะ เราไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันค่ะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีทูน่ากระป๋องแบบนี้ค่ะ มาม่าใช้2กระป๋องนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ แล้วก็จะมีมะนาว แล้วก็จะมีใบขึ้นช่ายค่ะ พริกแดง หอมแดง แล้วมาม่าจะใช้แอปเปิลเขียวแทนมะม่วงค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงคั่วไว้ทานคู่กันค่ะ ขั้นตอนแรกนำปลาทูน่ามากรองเอาน้ำออกก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปตำให้ปลาทูน่าของเราเนี่ยฟูและละเอียดขึ้นค่ะ ออกมาได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำน้ำมันพืชเทลงไปให้พอท่วมเนื้อปลาของเรานะคะ คลุกผสมให้เข้ากันแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ในระหว่างรอเราก็จะนำพริกแดงจินดามาปั่นก่อนค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปสับหรือว่าโขลกก็ได้นะคะ สูตรวันนี้มาม่าจะใช้น้ำตาลปี๊บ 100 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้น้ำตาลปี๊บละลายดีค่ะ ละลายได้แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ มาม่าจะใช้น้ำมะนาว 6 ช้อนโต๊ะ จะใส่มากกว่าน้ำตาลปี๊บและน้ำปลาอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะได้ทำออกมาแล้วมีรสชาติเปรี้ยวนำค่ะ คนผสมให้พอเข้ากันดี จากนั้นก็เติมพริกลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยใช้ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะนำหอมแดงมาหั่นบางเตรียมไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยใบขึ้นช่ายค่ะ จากนั้นเราจะไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ เราใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณค่ะ รอจนน้ำมันร้อนดีแล้ว เราก็จะเติมปลาทูน่าของเราลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ตะเกียบนะคะ เกลี่ยตรงกลางนิดนึงให้กระจายออกค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พอปลาของเรานะคะกระจายออกเราเริ่มเซ็ตตัวเริ่มกรอบแล้วก็ให้เพื่อนๆค่อยๆเกลี่ยให้รวมกันค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ พอเริ่มเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆตักขึ้นค่ะ แค่นี้ปลาทูน่าฟูๆกรอบๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทอดต่อจนกว่าจะหมดนะคะ ใช้วิธีแบบเดิมเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาสับแอปเปิลกันค่ะ มาม่าแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆที่ใช้แอปเปิลนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสับตอนที่เพื่อนๆพร้อมที่จะทานนะคะ อย่าสับทิ้งไว้ไม่งั้นแอปเปิลของเราจะเป็นสีดำค่ะ แอปเปิลเขียวนี่เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวมากกว่าหวานนะคะ เวลาเรานำมาทานคู่กับยำแบบนี้นะคะ จะรสชาติเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีความกรอบของเนื้อแอปเปิลด้วยนะคะ สับออกมานะคะ ได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนเสิร์ฟเราก็จะใส่กะหล่ำปีซอยลงไปหอมแดง ใบขึ้นช่าย แล้วก็ถั่วลิสงคั่วพร้อมกับแอปเปิลสับของเราค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานกันแล้วค่ะ เป็นแบบที่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องนึ่งปลา ไม่ต้องแกะปลาให้เสียเวลานะคะ แค่นี้เราก็จะมีปลาฟูๆกรอบๆไว้ทานคู่กับน้ำยำเข้มข้นแล้วค่ะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ มาม่าขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ